จับหนุ่มชาวเมียนมารับจ้างกรีดยางบังหน้า แอบค้าแรงงานเถื่อนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาวันที่ 15 ธันวาคม 2564 พันตำรวจเอกสุธีวรรณสูตร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยพันตำรวจโทชุมพลบางจันทึก รองผู้กำกับการปราบปราม นำเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกกองกำลังสุรศรี ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 146 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด่านสิงขร กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอปพรชรบประจำหมู่บ้าน ร่วมกันจัดชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังตามแผนสกัดกั้นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ตามข้อสั่งการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีวันชัยฐานธรรม ผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้รับนโยบายจากรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงให้หน่วยงานความมั่นคงในแต่ละพื้นที่ที่มีเขตติดต่อชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวชายแดนและพื้นที่ตอนในเพื่อสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและเป็นช่องทางในการนำเชื้อโควิด -19 เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศโดยได้พบกลุ่มบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาชายหญิงจำนวน 23 คนหลบซ่อนตัวอยู่ในบริเวณสวนยางพาราหมู่ที่ 3 บ้านหนองขาม ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดตรวจสอบพบว่าเป็นชาย 20 คนหญิง 3 คนโดยมีผู้นำพาเป็นชาย 1 คนเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิตามร่างกายเบื้องต้นก่อนนำตัวแรงงานชาวเมียนมาจำนวน 22 คนมาควบคุมตัวไว้ที่อาคารไม้ศูนย์คัดแยกเหยื่อจากการค้ามนุษย์ด้านหลังสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อรอประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อโควิด -19 ตามลำดับพร้อมกับควบคุมตัวไว้ดูอาการ 14 วันณสถานกักกันรูปแบบเฉพาะองค์กรที่วัดวิเวการามหมู่ 6 ตำบลคลองวานและจัดเจ้าหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัยป้องกันการหลบหนีตลอด 24 ชั่วโมงก่อนที่จะนำตัวเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายในการผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปส่วนผู้นำพาอีกหนึ่งคนคือนายโกอูชาวเมียนมาอายุ 20 ปีได้จัดทำบันทึกจับกุมส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้ชุดสืบสวนดำเนินการสืบสวนขยายผลเพื่อหาเครือข่ายผู้ร่วมขบวนการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดจากการสอบสวนเบื้องต้นจากนายโกอูชาวเมียนมาอายุ 20 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหานำพาให้การยอมรับสารภาพว่า ตนเองเข้ามารับจ้างทำงานกรีดยางอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย และพักอาศัยอยู่ในสวนยางใกล้ชายแดน ต่อมาได้รับการว่าจ้างจากนายโกติน เพื่อนชาวเมียนมาที่ทำงานกรีดยางอยู่บริเวณสวนยางใกล้เคียงกัน มูลค่า 1,000 บาท ให้ขับรถยนต์ไปรับกลุ่มชาวเมียนมาทั้งหมด 22 คน ซึ่งเดินทางมาจากเมืองต่างๆ แล้วมาพักคอยรวมตัวกันที่บริเวณหมู่บ้านหมู่ดอง ฝั่งประเทศเมียนมา ใกล้ชายแดนไทยบริเวณจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขร จากนั้นจะมีนายหน้านำพาเดินเท้าข้ามแดน มาส่งยังฝั่งไทยตามช่องทางธรรมชาติ แนวเทือกเขาตะนาวศรี โดยตนจะไปรับมาพักรอนายหน้ามารับอีกทอดหนึ่ง บริเวณหมู่บ้านใกล้ถนนเพชรเกษมสายหลัก ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยกว่า 10 กิโลเมตร เพื่อพาไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาคร และไปถึงปลายทางสำเร็จก็จะเสียค่านำพาลักลอบเข้าเมืองคนละ 18,000 บาทถึง 20,000 บาท แต่ระหว่างเดินทางถูกเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนตรวจพบและถูกจับกุมเสียก่อน